ข้าวแลงมื้อนี้ตามใจบักหล้าน้อยกับพ่อเพิ่นพี่น้อง เป็นข้าวแลงที่แซ่บที่สุดเลยเนาะ เพราะว่ากินกับครอบครัว บ่ว่าจะกินหยังก็ตาม คันกินกับครอบครัวนี่แบบแซ่บทุกอย่างเลยพี่น้อง ไผแน่เป็นคือกันเนาะ มักซื้อมากินอยู่เฮือน บ่ค่อยมักไปฮ้านปานใด แต่ก่อนนี่ แต่บ่ทันมีลูกนี่พากันมักไปฮ้าน ไปกินหยังก็ไปกินอยู่ฮ้านพี่น้อง แต่พอมีลูกแล้วความคิดเฮาก็เปลี่ยนไปเนาะ อยากใช้เวลากับลูกให้หลายๆ พี่น้อง กินหยังก็อยากเอามากินอยู่เฮือนกินกับลูก พ่อเพิ่นนี่เป็นคนที่ประหยัดที่สุดเลยพี่น้อง ถ้าเฮาสิซื้อเสื้อผ้าให้เพิ่นนี่ เพิ่นให้ซื้อนี่บ่เกินโต 20,000 ถ้าเป็นของเมียกับลูกนี่ราคาแพงส่ำใดเพิ่นก็บ่เคยติพี่น้องเอ้ย ติแต่บ่เอ่ยอยากได้แม่นเพิ่นซื้อให้โลด บางเทื่อเพิ่นน่ะลักไปซื้อเสื้อผ้าราคาแพงๆ ให้เพิ่นเด้พี่น้อง แล้วก็มาตั๋วเพิ่นว่าราคาถูกๆ เนาะ เฮาผู้เป็นเมียก็อยากให้ผัวใช้ของดีๆ คือหมู่คือคนอื่นเนาะพี่น้อง ผัวข้อยเป็นคนที่แบบว่าประหยัดกับโตเองเนาะ แต่สายเปย์กับลูกกับเมีย ทุกอย่างที่ลูกเมียอยากได้อยากกินนี่แม่นเพิ่นหามาให้ได้เบิด แต่โตเพิ่นเองนี่อยากสิตายเพิ่นก็บ่ได้ยอมซื้อเด้พี่น้อง เห็นเพิ่นเว้าหลายเทื่อแล้วว่าเพิ่นอยากกินหอยแครงเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยไปตลาดไปซื้อมาให้เพิ่น แล้วก็ซื้อกุ้งกับหมึก เพราะว่าลูกชายเพิ่นน่ะมักกินกุ้งหลาย คลิปนี้เฮาก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย